สวัสดีค่ะทุกคน ขออนุญาตตั้งชื่อเรื่องหน่อยนะคะ การเดินทางครั้งใหม่ครั้งนี้มีชื่อเรื่องว่าสะใภ้อาข่ากับอาจุม่าเกาหลีค่ะ ที่ตั้งชื่อเรื่องแบบนี้ก็เพราะว่าแอบตามหนุ่มอาข่าคนหนึ่งกลับบ้านค่ะ อาจูครบแท็กพอดีเลยนะคะ อาจุม่าก็เลยขอกลับไปด้วย รอบนี้เราเดินทางกันต่อเครื่องบินสองรอบนะคะ จากอินชอนมาสุวรรณภูมิ จากสุวรรณภูมิมาสนามบินเชียงรายค่ะ รอบนี้มาบ้านอาจูก่อน เพราะว่าอาจุม่ากลับบ้านทุกปีอยู่แล้ว แต่อาจู 5 ปีเพิ่งจะได้กลับครั้งหนึ่งค่ะ อ้อมกอดแห่งความอบอุ่นก็มาค่ะ ตัดมาตอนเช้าเลยนะคะ รวดเร็วมากๆ บ้านของอาจูนะคะ ตั้งอยู่จังหวัดเชียงรายนะ เป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่ในหุบเขา แล้วก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของหุบเขาด้วยค่ะ และยิ่งกว่านั้นเป็นบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านด้วยค่ะ ไม่ต้องถามนะคะว่าลึกแค่ไหน สัญญาณที่หอบจากในเมืองมา 5G เหลือ 1 ขีดแบบล่างๆค่ะ มีน้องแมวมานั่งให้กำลังใจด้วย แต่จะบอกว่าที่นี่เงียบสงบมากๆเลยนะคะ จากที่อยู่เกาหลีรักเขา ตอนนี้มาอยู่กับเขาแล้วค่ะ ฝากติดตามเราด้วยนะ